เฮ้ยโยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตอนใหม่ของเราแล้วครับ วันนี้หลังจากที่เราได้รีวิวรองเท้า Nike Phantom Venom ตัวท็อปไปนะครับ วันนี้เราก็มีนี่ครับ Nike Phantom Venom รุ่น Academy ของเด็กนะครับ อาจจะเรียกว่าเป็นรุ่นรองท็อปของเด็กก็ได้เพราะว่ารุ่นเด็กเนี่ยไม่มีตัวรุ่นโปรก็คือรุ่นเด็กก็จะมีแค่ตัวท็อปตัวรองแล้วก็ตัวบ๊วย วันนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบกันว่ารุ่น ตัวท็อปผู้ใหญ่สุดเนี่ยแล้วก็ตัวรองท็อปของเด็กเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างครับไปดูกันเลย
I'll never forget this day.
เรามาดูความแตกต่างของรองเท้า Nike Phantom Venom ตัวท็อปอันสุดก็คือราคา 8,500 ตอนนี้ไม่รู้ลดราคาเหลือเท่าไหร่แล้ว วัสดุต่างๆที่ผลิตขึ้นมามันก็จะจัดเต็มเลยแต่มันจะไม่มีหุ้มข้อ ก็คือมันจะเป็น Flyknit มันจะยืดได้เวลาเราใส่แล้วก็จะเป็นหนังสังเคราะห์นิดๆหน่อยๆเป็น ผิวขรุขระขรุขระเป็น texture ที่ให้ความรู้สึกเวลาสัมผัสบอลได้อย่างดีเยี่ยมสำหรับรุ่น Academy เนี่ยก็จะคล้ายๆกับรุ่น Academy ที่เป็นของผู้ใหญ่เหมือนกัน แต่รุ่นเด็กเนี่ยตรงโลโก้ Nike มันก็จะไม่เป็นนูนๆก็จะเป็นแบบเรียบๆไป แล้วก็ตรงแถบปั่นหรือที่เรียกว่าแถบปั่นหรือแถบยิงเนี่ยมันจะไม่เป็นแถบยางเหมือนตัวท็อปมันจะเป็นแค่หนังเฉยๆแล้วก็เป็นนูนๆขึ้นมาเป็นผิวขรุขระอย่างเดียวเป็นหนังติดกัน ส่วนหนังก็เป็นหนังสังเคราะห์ธรรมดา แล้วก็ตรงที่ซ่อนเชือกก็จะเป็นผ้าธรรมดา ไม่เหมือนตัวท็อปที่มันจะเป็น Flyknit ซึ่งมีความยืดหยุ่นสูงกว่า ปุ่มสังเกตได้มันจะไม่เหมือนกัน ปุ่มตัวท็อปปุ่มมันจะเป็นปุ่มใส มันจะเป็นลักษณะปุ่มแบบเรียวๆ บางๆเรียวๆ ซึ่งก็คล้ายๆกับของตัวเด็กเหมือนกันของตัวเด็ก แต่สีมันจะเป็นไม่ใช่ปุ่มใส มันจะเป็นทึบๆพลาสติกทึบๆ ซึ่งตัว Academy ของ Nike Phantom Venom เนี่ยมันจะไม่มีปุ่ม MG แต่ตัวของผู้ใหญ่ที่เป็นตัวรองเนี่ยจะมีปุ่ม MG อยู่ ส่วนพื้นเนี่ยความยืดหยุ่นแน่นอนตัวท็อปมันยืดหยุ่นกว่าสำหรับของเด็ก มันก็ยืดหยุ่นเหมือนกันนะแต่มันก็จะเป็นพลาสติกแข็งๆไม่แบบยืดหยุ่นเต็มที่เหมือนตัวท็อปสำหรับเชือกนี้ก็ต่างกันอย่างชัดเจนครับเพราะว่าเชือกตัวท็อปจะเป็นเชือกแบบชนิดที่ดีเลยมีความหนาส่วนของเด็กเนี่ยตัวรองของเด็กก็จะเป็นแบบบางๆคือถ้ากระชากแรงๆก็อาจจะขาดนะครับสำหรับส่วนปลายเท้าก็ตัวท็อปก็จะเป็นแบบ texture แบบรวงผึ้งหกเหลี่ยมคล้ายๆรวงผึ้งเอาไปใช้สำหรับสัมผัสบอลจับบอล first touch อะไรอย่างงี้ส่วนตัวของเด็กเนี่ยให้จับดูมันความรู้สึกเป็นไง
แตกต่างครับ
มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นแค่ผิวขรุขระอย่างเดียวไม่เหมือนกับตัวท็อปนะครับ ความเบาเวลาวิ่งในสนามแน่นอนตัวท็อปมันมีความเบาแล้วก็กระชับแน่นอยู่แล้วความรู้สึกเวลาเตะบอลกับรองเท้าตัวท็อปเนี่ยตัวแถบปั่นมันช่วยได้เยอะมากเวลายิงเนี่ยเรารู้สึกเต็มข้อสัมผัสและความเต็มเนี่ยเวลายิงมันรู้สึกเต็มมากกว่าคนที่ชอบยิงลูกส่ายเนี่ยอันนี้ก็จะช่วยได้เยอะสำหรับตัวรองของเด็กเนี่ยตัวแถบปั่นหรือว่าแถบยิงเต็มข้อตัวนี้ตรงนี้มันช่วยอะไรเราได้เยอะไหมหรือว่าไม่ต่างกัน
นิดหนึ่งครับ
นิดนึงสำหรับคนที่ชอบใช้เทคนิคยิงพวกลูกส่ายอะไรอย่างนี้ก็แถบตรงนี้ก็จะอาจจะช่วยขึ้นมานิดนึงนะ เวลาสัมผัสบอลสิ่งที่ผมรู้สึกได้อย่างดีเลยก็คือตรงปลายเท้าเนี่ยเวลาเดาะบอลเนี่ยมันรู้สึกว่ามันหนึบมันช่วยให้บอลติดหนึบเท้าดีขึ้นตัวรองเด็กเวลาสัมผัสบอล first touch ตรงนี้ก็จะมีความหนึบอยู่นิดนึงอาจจะไม่เท่าตัวท็อปแต่ก็เวลาเดาะบอลหรือว่า first touch อะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยให้เราสัมผัสได้นิดนึงนะครับ วันนี้ก็เอารุ่นรองท็อปของเด็กเนี่ยมาเปรียบเทียบดูแล้วก็เพื่อว่าให้เห็นความแตกต่างว่าตัวท็อปตัวแพงสุดแล้วก็ตัวที่เด็กๆส่วนใหญ่ซื้อซ้อมหรือลงแข่งเนี่ยมันเป็นไงบ้างนะครับน้องฮาร์ทหลังจากที่เล่นเนี่ยให้คะแนนตัวรองรุ่นเด็กเนี่ยเท่าไหร่
9ครับ
9 เต็ม 10 เพราะว่าอะไรเราชอบตรงไหนที่สุด
ตรงนี้
ก็คือน้องฮาร์ทชอบตรงแถบปั่นนะครับหรือว่าแถบยิงเต็มข้อเพราะว่าเราชอบยิงลูกส่ายใช่ไหมแล้วตรงนี้มันช่วยเสริม skill เราก็อย่างที่ผมบอกก็คือคนที่ชอบยิงลูกส่ายตรงนี้มันก็จะช่วยเสริม skill ในการยิงลูกส่ายของเราส่วนใครที่เป็นพวกสาย speed อะไรอย่างนี้ก็ถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้ครับแต่มีปัญหานิดนึงสำหรับคนที่เท้ากว้างเนี่ยไม่แนะนำให้มาใส่เพราะว่ามันมีความเรียวไม่เหมาะกับเด็กที่เท้ากว้างเพราะว่าข้างในเนี่ยมันจะมีตะเข็บปมที่ร้อยเชือกอยู่ครับถ้าคนเท้ากว้างเนี่ยใส่อ่ะมันจะเจ็บแล้วมันไม่ใช่ตัวท็อปที่จะมีขยายตามเท้าเราก็คือมันจะเป็นแบบหนังสังเคราะห์เพียวๆเลยคราวนี้เวลาใส่ไปเนี่ยเมื่อมันเกิดการรัดขึ้นมันก็จะทำให้เท้าเราเจ็บแล้วก็จะเตะฟุตบอลไม่สนุกนะครับสรุปก็คือหลังจากที่เราได้เปรียบเทียบระหว่างความแตกต่างเนี่ยว่าตัวท็อปเนี่ยมันเป็นไงแล้วก็ตัวรองท็อปเด็กที่เด็กๆสายนิยมเป็นไงบ้างครับมันก็จะมีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันไปนะครับแล้วเพื่อนๆนะครับคิดว่าจะซื้อตัวท็อปหรือว่าจะซื้อตัวรองท็อปก็คอมเมนต์บอกเราได้ที่ด้านล่างเลยนะครับแล้วตอนหน้าเราจะมารีวิวรองเท้าฟุตบอลอะไรกันต่อนะครับอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกดติดตามช่องเรา sidekickzer แล้วเจอกันใหม่ตอนต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบายอ่ะเอาคืนไป